ข่าวดีสำหรับเกษตรกรสูงวัย ธ.ก.ส.เตรียมเดินหน้าแก้ไขปัญหาหนี้สินเรื้อรังด้วยวิธีใหม่ หวังช่วยเหลือเกษตรกรที่มีอายุเกิน 70 ปีที่มีภาระหนี้สินรวมกว่า 5.5 พันล้านบาท นายฉัตรชัย ศิริไลผู้จัดการธ.ก.ส.ได้ออกมาเปิดเผยถึงความคืบหน้าในการแก้ไขปัญหาหนี้สินของเกษตรกรสูงวัย โดยธ.ก.ส.ได้เลือกแนวทางที่รวดเร็วกว่านั่นคือการใช้ระบบ AMC In-house หรือการบริหารจัดการสินทรัพย์ภายในองค์กรเองแทนที่จะร่วมทุนกับบริษัทภายนอก ทำไมถึงเลือกวิธีนี้ เพราะการตั้งบริษัทบริหารสินทรัพย์ AMC รวมกับหน่วยงานภายนอกนั้นมีข้อจำกัดหลายประการ โดยเฉพาะตามกฎหมายของธ.ก.ส.ที่กำหนดว่าหน่วยงานที่จะร่วมทุนต้องมีวัตถุประสงค์เพื่อการเกษตรเหมือนกัน ซึ่งในประเทศไทยยังไม่มีหน่วยงานดังกล่าว อีกทั้งกระบวนการร่วมทุนกับบริษัทภายนอกเช่น บริษัทบริหารสินทรัพย์สุขุมวิท แซม หรือบริษัทบริหารสินทรัพย์กรุงเทพพาณิชย์ แบม ก็ต้องใช้เวลานานและต้องได้รับความเห็นชอบจากหลายหน่วยงาน AMC In-house คืออะไร วิธีนี้จะใช้มติคณะรัฐมนตรี หรือกฎกระทรวงหรือข้อบังคับที่เกี่ยวข้องในการปรับโครงสร้างหนี้หรือที่เรียกว่า แฮร์คัต เพื่อลดภาระหนี้สินให้กับเกษตรกรที่มีอายุเกิน 70 ปีขึ้นไป ซึ่งเป็นกลุ่มเป้าหมายเร่งด่วนที่สุดของธ.ก.ส.กลุ่มเป้าหมายและรายละเอียด เกษตรกรที่มีอายุ 70 ปีขึ้นไปและมีหนี้ที่ไม่ก่อให้เกิดรายได้ NPL ในทุกสัญญา มีจำนวนประมาณ 28,000 ราย มีมูลหนี้รวมประมาณ 5,500 ล้านบาท แต่จากกลุ่มลูกค้าธ.ก.ส.ทั้งหมดที่มีอายุ 70 ปีขึ้นไปมีจำนวนรวมกว่า 200,000 คน ความท้าทายในการจัดการหนี้สินเกษตรกร นายฉัตรชัยได้อธิบายถึงความซับซ้อนของหนี้สินเกษตรกร ซึ่งเป็นเหตุผลที่ทำให้การจัดการหนี้ยากกว่าธนาคารพาณิชย์ทั่วไป หนี้สินหลากหลาย ลูกหนี้1คนอาจมี 7-8 สัญญาทั้งสินเชื่อระยะยาว และสินเชื่อหมุนเวียนบางสัญญาก็เป็น NPL ในขณะที่บางสัญญายังดีอยู่ หลักประกันซับซ้อน หลักประกันมีความหลากหลายเช่น สิ่งปลูกสร้างบุคคล การค้ำประกันไขว้ค้ำร่วมหรือค้ำกลุ่ม ซึ่งสะท้อนถึงบริบทของเกษตรกรที่มักไม่มีหลักประกันที่ดิน แต่เรื่องนี้มีอะไรน่าสนใจ แม้ว่ามูลค่าหนี้ในกลุ่มอายุ 70 ปี NPL จะอยู่ที่ 5,500 ล้านบาท แต่มูลค่าหลักประกันกลับสูงถึงกว่า 10,000 ล้านบาท ซึ่งทำให้การพิจารณาแฮร์คัตต้องทำภายใต้กรอบกฎหมายอย่างเข้มงวด ความคืบหน้าล่าสุด ปัจจุบันธ.ก.ส.ได้เสนอแนวทางดังกล่าว ผ่านคณะอนุกรรมการแล้ว และคาดว่าจะนำเสนอในการประชุมคณะกรรมการ ฟูลบอร์ด ในช่วงต้นเดือนพฤศจิกายนนี้ นายฉัตรชัยย้ำว่าธ.ก.ส.ไม่ได้มีนโยบายในการยึดที่ดินทำกินของเกษตรกร และธนาคารจะยังคงปล่อยให้ดำเนินต่อไป แล้วคุณคิดอย่างไร แนวทางนี้จะช่วยแก้ปัญหาหนี้สินของเกษตรกรสูงวัยได้อย่างมีประสิทธิภาพหรือไม่ มีข้อกังวลอะไรบ้าง มาร่วมแสดงความคิดเห็นกันได้เลย